ดีไหม ได้โบฟ้าประมาณสิบกว่าโบ
ร้อน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่โซลเกาหลีใต้นะคะ คือเราเนี่ยมาเที่ยวแล้วก็มาถึงเมื่อวานเราไม่ได้ถ่าย vlog เลย เพราะว่าฝนตกตลอดนะคะ พายุมันเข้าเนาะ ซึ่งแบบตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ คือไปไหนมาไหนก็คือฝนตกตลอดเลย ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่เบเกิลนะคะ ที่เราอยากไปมากๆ แล้วก็แบบ คือนั่งรถมา แล้วก็พกร่มมา แล้วฝนก็คือไม่หยุดตกตั้งแต่กลางคืนยันเช้าเลยนะคะ เนื่องจากว่าร้านเบเกิลนะคะคิวเยอะมากๆ ก็เลยแบบต้องรอประมาณสองชั่วโมงครึ่งก็เลยมาหาข้าวกินก่อน เพราะว่าแบบยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าอยู่ในตรอกในซอกในซอยนะคะ
อืม
คือเขากิมจิน่ากินมาก
นุ่มแต่ไม่เละ อืม คล้ายลมควันนิดๆแต่ไม่ใช่ลมควันเหมือนฉุนๆเหมือนเมืองไทย texture เป็ดคือดี นุ่มแต่ นุ่ม เทพ
นี่นะคะ พอกินเสร็จแล้วก็เขามาเสิร์ฟของหวานด้วย อร่อยไหม
เป็นไงแม่
ตอนนี้ปากซีดมากนะคะ แต่ว่าเรามาคาเฟ่นะคะ ชื่อคาเฟ่ว่า Open One Bakery Cafe นะคะ ซึ่งก็อยู่อับกุจองเหมือนกัน อยู่ใกล้ๆกับร้านที่เราไปกินข้าวมาเมื่อกี้นะคะ ซึ่งนี่ก็คือ Bakery Line
มันเป็นนมนมจะหนักไหมอะหนักมาก
นี่คือไส้ใช่ปะ อ่ะ ตอนนี้เราก็ทานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินกลับไปร้านเบเกิลกัน เพราะว่าเราเอาคิวเอาไว้ ก็เราประมาณสองชั่วโมงครึ่งแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงร้านเบเกิลแล้วนะคะ
มีใหม่มาแล้วชาบิโน่ ทีนี้ด้วยอ่ะ ครีมชีส
ชีส lemon curd
ดี อร่อยมาก ซื้อกลับไหม กลับได้ด้วยเหรอ มีเทคเอาเวย์ น่ากลับเมืองไทยที่นี่ไม่มีเตาอบ ไม่เอา
ชิมรสมายองเนสให้มันหน่อย แล้วก็เป็นไส้ช็อก
อืม ช็อกโกแลต คือช็อก ลุงแม่กับพวกน้องๆจะนั่งรอที่บัสที่ล็อบบี้ได้ไหม
จริงเหรอ ไหน น่ารัก
ฮะ อันที่เป็นพายอ่ะอันที่เป็นแปดพันเก้าอ่ะ นี่เขาให้แน่นมากเลยนะ ทำไมถึงชอบกิน
ก็ได้ไอติมแล้วนะคะคุณแม่กินรสอะไรคะ
อะไรวะ
Butter something
butter ทับติง
อืม อันนี้ของเราเป็น mint choc กับ pistachio almond นะคะ สวยปะ
ก็ได้อยู่กูว่าตัวนี้น่ารัก
นี่กับป้ามายัง โอ้ยมันจะความสุขใช่ไหม เอาแก้วลอง
ก็คือเราก็เดินฝ่าฝนมานะคะที่ Stand Oil ตอนนี้นะคะเราก็ช้อปปิ้ง Stand Oil เรียบร้อยได้มาสองใบนะคะ นี่ มีน้องใบใหญ่กับน้องใบเล็กเนาะ
ตำปูเกี๊ยวมันดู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  แล้วก็มีทั้ง
เรามากินข้าวนะคะแต่ว่าเราปวดท้องก็เลยกินไม่ลงเลย
อะไรลูกบอก
ตอนนี้เราก็ขึ้นรถนะคะกำลังจะไปไหนกันคะทุกคน ไปกวางย่า to กวางย่านะคะ
เราจะได้กินหญ้าหลังจากที่ออกจากกองหญ้า
<laughs>
แล้วเรากิน
ตอนนี้เราอยู่กวางย่านะคะทุกคนก็คือเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีกู๊ดที่อยากได้เลย เราครั้งที่แล้วนะคะ เราก็มากินบุฟเฟ่พิซซ่า street pizza ของ Gordon Ramsay นะคะ คือแบบ เราอะเข้าไปนึกว่าแบบมันสามารถสั่งเป็น à la carte ได้ไม่รู้ว่าเป็นร้านบุฟเฟ่นะคะ เสร็จปุ๊บพอนั่งปุ๊บเขาก็แบบจัดการมาเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆแบกถาดพิซซ่ามาก็แบบเลือกได้ไม่อั้นสรุปกินไปเจ็ดแปดชิ้นสิบชิ้นได้ กินจนพุงกางเลยนะคะ ไม่ไหว ไหวไหม ไม่ไหวบอกไหว ตอนนี้เราก็ถึง Pop Up Store ของ Dream แล้วนะคะ นี่ น่ารักมากนะคะ โอ้ยน้องแจมินฉัน love เธอทุกคนน่ารักกรุบกริบสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ฝนตกตลอด เขาบอกให้กลับมาตอนห้าโมงสิบห้าเพราะว่าคนเยอะมากๆต้อง register เอาไว้นะคะ อุ้ยอันนั้นคืออะไร ตอนนี้เราก็แยกกันไปเดินนะคะ เราก็เลยมาหยุดที่ร้าน Tea Time นะคะ ไม่มั่นใจ อ๋อ Tea Room ไม่ใช่ Tea Time ร้าน Tea Room นะคะ ก็คือมากินชาอันนี้ชื่อว่า Purify Me นะคะ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนฟังกันนะคะ แต่รอน้องหายร้อนนิดนึง ตอนนี้เราอยู่ใน Pop Up Store น้อง Dream นะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึง ก็คือมีอันนี้ให้เขียนไม่รู้ว่าคืออะไร เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปตู้สติกเกอร์กันนะคะทุกคน
엠디 일 차는 trading card A 하나만 하시는
ถ้าเราทำใบ personality อันนี้นะคะ เราก็จะได้การ์ด ฉะนั้นเราก็จะมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษให้เราอ่านนะคะ ถ้าเราเอาใบนี้นะคะ ไปแลกเราก็จะได้การ์ดเป็นการ์ดคำพูดมา ซึ่งเราได้แจมินนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะนั่งเอ่อรถ รถไฟฟ้าแหละ รถรางรถไฟฟ้าอะไร something กลับไปที่ เอ่อที่พักนะคะ แล้วก็ เราคิดว่าเราอาจจะไปเดินซื้อของแถวๆโรงแรมนะคะ เพราะว่าเราแบบ เอออยากซื้อของหลายอย่างเลย ทุกคนคือคนข้างในโอลิฟยังเยอะมากๆแบบต่อคิวจ่ายเงินเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะไม่เข้าไปเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในเอ่อฮงแดนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าเข้าไปข้างในไหมแต่ว่าข้างในมันจะมีร้านถ่ายรูปอยู่ร้านหนึ่งที่แบบสวยมากๆเหมือนถ่ายรูปสตูดิโอนะคะ แล้ววันนี้เราก็แต่งหน้าค่อนข้างเต็มเดี๋ยวเราจะลองไปใช้บริการร้านนั้นดูค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาแล้วนะคะเฮ้ยมีปลาโป่งด้วยเธอ แล้วก็คนเยอะมากๆเลยนะคะจำได้ว่าร้านที่เราเล็งเอาไว้เป็นร้านถ่ายรูปเนี่ยชื่อว่า Vivid Museum นะคะ ไม่รู้ว่าเราจะเดินถึงไหนนี่นี่นี่ร้านอยู่ตรงนู้นเห็นแล้ว ทุกคนคือรูปมันสวยมากแบบสวยที่สุดเดี๋ยวเราจะเดินไปช้อปปิ้งต่อแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อไก่ทอดไปกินที่ห้องนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังรอไก่อยู่ที่ร้าน บี เอส ซี นะคะ อยู่ตรงข้ามโรงแรมเลย รอคิวอยู่ ตอนนี้เราก็กลับถึงห้องแล้วนะคะ เราจะมาแกะไก่กัน มันเยอะกว่าที่เราคิดมาก
ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันก่อนสุดท้ายที่จะกลับนะคะ เราก็ใส่ชุดนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เสื้อคลุม แล้วก็ตอนนี้ก็ลอนผมด้วยนะคะ ใช้ที่หนีบผมนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินออกไปข้างนอกกัน โดยวันนี้นะคะ เราก็จะเดินเอ่ออยู่แถวๆโรงแรมให้ครบก่อน เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มีเวลาเดินแถวนี้แล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆไปแต่ละที่ เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้ว ไปกันเลยดีกว่า
ก็คือเข้าโอลิฟยังทุกครั้งเราต้องได้ของนะคะ เดี๋ยวไว้เราจะกลับไป unbox ให้ทุกคนดูกัน ตอนนี้อยู่ตลาดปลานะคะ มาหาอะไรกินกัน เรากำลังจะเดินไปหาอะไร เอ้ย หาอะไร ไปหาที่นั่งนะคะ ก็ ชุดมาตลาดปลาของเรา ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้กินอะไรเลย ตั้งแต่เช้ากินไปแค่ ช็อกโกแลตลาเต้แก้วเดียวนะคะ
น้ำจิ้มซีที่จะช่วยชีวิตทุกคนในวัน
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะกิน ในเท้าให้ดูนะคะ
เยี่ยมดู ว้า
ก็ซองหนึ่งแบ่งกันซองหนึ่งแบ่งกันสองคนไง
มาอีสุด
หนึ่งคนหนึ่งก็พอไหม
เยี่ยมและ
บอกมา
ได้ไหม
เป็นค่ะ
เอาแก้วมา ไอ้ทุกคนยิ่งใหญ่สุด
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านชูโรสนะคะ เรามากินชูโรสรสเดียวกับที่กินวันแรกก็คือ เดี๋ยวเราจะแปะคลิปให้ดูนะคะ วันแรกเรากินอย่างไรไปบ้างก็คือเป็นรส อัลมอนด์ช็อกโกแลตนะคะ อืม ร้อน ทุกคนมันอร่อยมากๆ แบบมันเป็นรสที่อร่อยที่สุด มันเป็นรสอัลมอนด์กับช็อกโกแลตนะคะ ร้อนมาก คือขอโทษนะ ถ้าฝนไม่ตกเราแดดจะร้อนขนาดนี้ นี่นะคะ เราก็ยังเดินอยู่แถวฮงแดตอนนี้ก็คือร้านเยอะมาก ก็จะมีแบบเป้าหมายในแต่ละวัน ซึ่งวันนี้มันจะไปร้านชื่อ Object นะคะ
นั่นเหรอที่เป็นแฟนกับ รูบี้เหรอ
แต่ไม่แต่ไม่มีสีชมพูนะ
ไม่เป็นไรซื้อสีอื่นได้
มีสีฟ้าสีม่วงนะ ของฝากพลอย
ไหน น่ารัก น่ารักมากๆน่ารักมากๆเลยค่ะดูดิ Warm smell อันนี้เป็นซอสหรือเปล่านะ
เอ๊ะเราไปมูฟอนจากข้างล่างอีกเหรอ
อันนี้เป็นชั้นสามนะคะทุกคน ก็คือของเยอะเหมือนเดิมจ้ะ
โมนาลิซาไหม
วิน่ารักมาก อาหารตอนนี้เรากำลังเดินกลับโรงแรมนะคะ
ใช่ แบบยมๆเพราะว่า
ไปหากาแฟกินด้วย เออโยมเพราะ
คือร้อนมาก
ใช่อากาศร้อนแบบร้อน
ตอนนี้เราเจออากาศสามฤดูเลย ก็คือมาวันแรกคือฝนตก
ถูกต้อง
วันที่สองฝนตก
ใช่
วันที่สามฝนหยุด อากาศเย็นมาก ยี่สิบองศาโดยประมาณ
อืม
โอ้ยวันที่สี่ที่ห้านี่คือร้อนหัวหลุด
ร้อนแบบร้อนมากๆดีนะที่ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวหรือหนาๆมา
อืม ก็คือ จักแร้เหนียว
<laughs>
แล้วขอโทษ ก็คือเอาเสื้อแขนยาวกับขายาวมาใส่วันสุดท้าย ซึ่งร้อนที่สุด
นีเวีย dry touch ต้องเข้า
ลักษณะควรจะหาซื้อเสื้อหรือกางเกงเปลี่ยน
อืม ตอนนี้เราก็กำลังจะข้ามไป LINE Friends ฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่งแดดแบบ หน้าจะเป็นฝ้าแล้วนะคะ
ไม่ได้ยอดใหญ่หนึ่งออกจาก
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะนั่งบัสไปสนามบินกัน เพราะว่าเราจะกลับแล้ว คือรถติดอยู่นะคะ
เฮ้ยแต่มันมีแถบนี้ฟันล่าสุดอะ
ตอนนี้ก็ถึงสนามบินแล้วนะคะ ซึ่งก็คือกระเป๋า เยอะมาก เนี่ยทุกคนมันน่ารักแบบมากๆแบบจุกจิกกรุบกริบสุดๆ
มีแค่สตรอเบอรี่อะ